ท่านปลัดกระทรวง ท่านรองปลัดที่เคยเป็นอธิบดีกรมที่ดิน แล้วก็ท่านอธิบดีกรมที่ดินก็ร่วมกันแถลงข่าวอย่างชัดเจน ว่า ได้มีการกระทำการขั้นขั้นข้ามขั้นตอนมาหลายประเด็น ซึ่งหลังจากคณะกรรมการ ได้ตรวจสอบแล้วก็พบว่าสิ่งที่ ได้บังเกิดมาก่อนหน้านี้นะครับเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วที่ชอบแล้ว นะถ้าใครมีความ สงสัยคาใจใดๆก็ หรือไม่พอใจใน มติของคณะกรรมการมาตรา หกสิบเอ็ด ก็สามารถใช้สิทธิ์ไปฟ้อง ตามช่องทางที่กฎหมายกำหนดไว้ได้
วรรคแปดไม่มี
จะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่ทุกคนใช้สิทธิ์ได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่ผมพูดได้อย่างเดียวก็คือจะไม่มีการแทรกแซง ของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนนี้เพราะนายกเขาไม่ให้แทรกแซง นายกเขาสั่งมทหนึ่งไม่ให้แทรกแซงเด็ดขาด นะครับ ก็ต้องไม่แทรกแซงเดี๋ยวมทหนึ่งก็จะมาบอกมท สอง สาม สี่คนไหนก็ตามที่ได้ดูกำกับดูแล กรมที่ดินบอกว่าห้ามแทรกแซงเด็ดขาดเพราะนายกเขาสั่งมทหนึ่งมานะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ